สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบพ้อกันกับ มอแมว Channel นะคะยามมื้อแลงนะคะ มื้อนี้พามา เอ่อ ชมทุ่งนานะคะ บรรยากาศหลัง ฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสิตกอีกแล้วค่ะ พายุโนอึลนะคะ มานะคะ สิพามา ย่างไอ้ตามถนนนะคะหลังหมู่บ้านค่ะ หลังหมู่บ้านจะเป็น ถนนตัดทุ่งนานะคะ เขาเจ้าสิมาออกกำลังกายค่ะพี่น้อง เขาจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยตอนเย็น แต่มื้อนี้ฝนตกสิมีคนมาหรือเปล่านะคะ บรรยากาศดีนะคะพี่น้อง ฝนตก เอ้ เซาหน่อยเนาะ หญ้าเขียวขจีเลยค่ะ นกเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเลาะพาย่างเลาะเบิ่งนกนะคะ สิพาย่างเลาะเบิ่งนก ย่างเลาะเบิ่งทุ่งนาของอยุธยาถนนนะคะ
อันนี้ก็สิเป็น
ถนนไอ้ทางลัดทุ่งนาน่ะค่ะ ตำบลสามเรือนเนาะ พระนครศรีอยุธยา ย้อนแสงบ่คะพี่น้อง มันก็จะมีแต่ต้นสโหน่นะคะ เมื่อกี้มันก็มีคนมาเก็บสโหน่ไปขายอยู่ค่ะ นกอยู่ไหนน้อ สิมีนกบ่คะ เห็นบ่คะ อันนี้จะเป็นนาบัวนะคะ แต่ก่อนน่ะงามอยู่ค่ะ บัดทีนี้เขาเจ้า รื้อไถใหม่ เอ้ ไถกลบใหม่แล้วก็ปล่อยน้ำเข้า เพื่อว่าจะให้มันขึ้นใหม่จะได้สวยกว่าเก่า บรรยากาศทุ่งนานะคะพี่น้อง นานๆทีเราจะได้มาลงทุ่งลงท่าเด้อ อันนี้สโหน่สวยปะคะ นี่คือดอกสโหน่เนาะ สโหน่เยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่เก็บนะคะ อันนี้คือสโหน่ค่ะ ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ทางลัดสามเรือนทางนั้นแฮ่งหลายค่ะพู้น อันนี้ อันนี้ฝั่งนี้เป็น เป็น น่าจะเป็นบ่อกุ้งเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ ดอกสโหน่เหลืองๆสวยๆ เต็มเลยนะคะ เห็นบ่คะ ท้องฟ้า พายุโนอึลค่ะ ชื่อพายุกะเนาะ จั่งแม่น ชื่อ อั่น ญี่ปุ่นบ่คะ เบิ่งเมฆค่ะ เมฆมาแล้วนะคะ เมฆมาแล้ว เห็นบ่คะพี่น้อง ไกลไกลพู้นค่ะ มันจะมี อั่น ป่ากกป่าผือค่ะ ถ้าแม่นมาถอนนี่คือสิได้ประมาณสามรถสิบล้อพู้นคือค่ะ หลายแรง มันมืดครึ้ม ฝนกำลังจะมา นั่นค่ะ รังนกหยังค่ะพี่น้อง มันคือนกกระจาบบ่ นี่ นกอะไรก็ไม่รู้ บรรยากาศดีดีค่ะ มาออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี่ ข้าวงามงามค่ะ เขียวเขียว ทุ่งนาเพิ่นมันบ่ มันบ่คือบ้านนอก บ่คือแถวภาคอีสานนะคะ มันบ่ค่อยได้เป็นขั้นบันไดคือภาคอีสานค่ะ มันก็เลยงามเสมอกันเบิดค่ะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะคะ แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดนานั่นอย่างเดียวค่ะ หญ้าหลาย อุ๊ย อั่น จักแม่นยิงไล่นกรึยิงไล่ฉันบุ อย่าไล่ฉันนะคะ ได้ยินเสียง อั่น เพิ่นจุดไอ้ประทัดบ่คะ ตุ้มตุ้มต่อมต่าม อันนี้คือ อั่น หยังคะ กะทกรกบ่คะ กะทกรกนะคะ พี่น้องอยากมาออกกำลังกายก็มาเด้อค่ะแถวนี้ ไม่มีอะไรมากนะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะรังนกอันนี้ นกขมิ้นบ่รึขมิ้นหยังบุ ตัวเหลืองเหลืองดอกค่ะ ตัวน้อยน้อย แต่ว่ายามสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งโตมัน มันก็บินหนีค่ะพี่น้อง เบิ่ง อั่น ผักตบ พู้นเด้อค่ะ สิย่างกลับไปศาลาพู้นค่ะ ภาพก็สั่นแหน่เด้อค่ะเด้อ อุปกรณ์บ่ได้ทันสมัยคือเขานะคะ อุปกรณ์ไม่ได้ทันสมัยนะคะ ราคาถูกถูกค่ะ อั่น คนย่างสั่นมันก็สั่นนำค่ะ อ้าว รถผู้บ่าวมาออกกำลังกายทำไมไปแล้วอะ สงสัยจะกลัวฉันนะคะ เห็นกะเทยมาแล้วหนีก่อนนะเพิ่นว่า คือสิแม่นคิดจั่งซี้เนาะ ถ้ากูอยู่นี่กูบ่รอดแน่นอน เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้นั่นนะ ไม่นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าฉันสวย ฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอน บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง โอ๊ย ลมแรงมากเลย เสียงร่มนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นเบิดทุกรูขุมขนนะคะ เห็นตีนกงตีนกาด้วยค่ะ ทุ่งนาตรงนี้ไม่มีกานะคะ แต่ก็มีค่ะตรงนี้ อ้าว ผู้บ่าวมาตกเบ็ดค่ะ ไปแล้วค่ะ อ้าว ทำไมเขาเห็นฉันเขาขี่รถผ่านหมดเลยเขาไม่จอดน่ะ อุ๊ย ดอกสโหน่ทำไมสวยจังเลย เดี๋ยวถ่ายดอกสโหน่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ ดอกสโหน่นะคะ งามๆ อย่าเวียนหัวเด้อค่ะพี่น้อง นี่นี่ ตรงหน้ากว้างๆสิเพิ่นอั่น ประกาศขายนะคะ เห็นป้ายบ่คะ หญ้าขึ้นมาคลุมบ่ล่ะคะ ผักบุ้งเยอะมากเลยนะคะ ตรงข้างหน้านี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยมากเลย นี่ศาลานี้นะคะ ผู้ใดมาเขาก็มาจอดรถอยู่แถวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตรงทางโค้งข้างหน้านะคะ มันจะมีอั่น หม้องอั่นเนินไว้ให้จอดรถค่ะ กลางคืนนี่ก็ฝนสิตกอีกล่ะค่ะพี่น้อง ตากผ้าก็บ่แห้งนะคะ ปั่นแห้งไว้แล้วค่ะ แต่ว่ามันก็อับคือเก่าเนาะ ฝนตก พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เพราะว่า ฝนเริ่มสิลงแล้วค่ะ ลมเริ่มมาแรงแล้ว ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบฝากขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ